ป้าทุนดีในฐานะคนราชบุรีนะคะ เมืองซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ100กว่ากิโลนิดๆเนี่ยขับรถก็แค่ชั่วโมงกว่าๆค่ะ มีสิ่งที่น่าสนใจนะคะคือกิจกรรมของบ้านชุมชนไท-ยวนค่ะ ชื่อว่ากาดวิถีชุมชนบ้านคูบัวนะคะ คูบัวอยู่ห่างจากตัวตลาดราชบุรีประมาณ3 กิโลนะคะ ขับรถไปถนนสะดวกสบายค่ะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีกิจกรรมที่ชาวบ้านนำผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้เองออกมาจำหน่ายนะคะ ที่หลักๆที่ป้าจะแนะนำก็คือผ้าไท-ยวนค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นการทำหัตถกรรมด้านต่างๆ อาหารพื้นบ้าน อาหารไท-ยวน แล้วก็ตอนเย็นจะมีการแสดง ครึ้มอกครึ้มใจมากเลยค่ะ บางวันมีขันโตกนะคะ วันนี้ป้าทุนดีพบกับน้องๆจากจังหวัดนครปฐมค่ะ มาเที่ยวมาอุดหนุนสินค้าที่ตลาดไท-ยวนคูบัวนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ป้าขอบคุณนะคะ คราวหน้าขอให้พาเพื่อนๆมาอีกเยอะๆนะคะ ป้ายินดีเลยอะที่เห็นชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แม่ค้าใส่ผ้าซิ่นไท-ยวนค่ะ
สวยไหมคะ
ทอเองด้วย อยู่หมู่ไหนคะ
หมู่ 5จ้า
ทอเองเหรอ
ค่ะ
ยืนยัน
ยืนยันค่ะทอเอง
แล้วรับทอไหมอะ
ค่ะ
รับทอไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ได้รับแล้วค่ะ
เหรอ แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาทอกันเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ไม่รู้เมื่อก่อนมัน 5,000 6,000นะคะ
อ๋อเหรอ คุณชี้ลายแล้วบอกชื่อหน่อยสิ
ใช่ ไม่รู้ลายนะคะป้า ลายเชียร์ใช่ป่ะป้าน้อยนี่นะ นะนี่เชียร์อันนี้อะไรมันนู่นเนี่ยอันนี้ปลาอันนี้กูด
พี่ออกมาชี้หน่อยสิ
ป้าน้อยไม่ <laughs> คนทอยังไม่รู้อะไร เนี่ยป้าน้อยก็มีนะเหมือนกัน
พี่ชี้เลยพี่ชี้เลย อันนี้ปลานกก็เนี่ย
ป้าน้อยมี ใช่ค่ะ
อันนี้ปลานก อันนี้
อันนี้ไอ้นี่อะไรนะเขาเรียก
ไม่ใช่ขอเหลียวใช่ไหม
พอ
คอเหลียวคอเหลียวคู่
ครับสำหรับของทีมบาสโลปที่มาช่วยนะ
และอันนี้กูด
ใช่
ครับ
แล้ว
อยู่กับพวกเรานะ
อันนี้
เรา
นก
ให้ทีมละหนึ่งโต๊ะ
ปลานก
ใช่
ท้ายสุดนะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ
นี่ไม่มีเล็บใช่ไหม
มาช่วยได้ใจเราก็มีน้ำจิตน้ำใจจากพ่อค้าแม่ขาย
เล็บมีค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่เหรอเล็บเหรอ
ค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของทีมบาสโลป
ถ้ามีสีเหลืองอาจจะเล็บมัน
แล้วที่พี่ใส่อ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน เออนี่ก็สวย
พี่ทอยเองเหรอ
เราให้ทีมละหนึ่งโต๊ะนะครับ
เนี่ยค่ะ คนที่นุ่งผ้าซิ่นเนี่ยทอผ้าซิ่นเองบนความภูมิใจเลยนะ พี่ทอนานยังคะผืนเนี้ย
40 ปีแล้ว
อ๋อเหรอบ้านอยู่หมู่ไหนอ่ะ
ค่ะ หมู่3
แล้วตอนนี้ยังทออยู่ไหมคะ
ค่ะ
ทอเหรอแล้วถ้าให้สั่งทอผืนเนี้ยเท่าไหร่
นี่ไงเนี่ยมีอยู่นู่นน่ะ
ถ้าจะนั่งโต๊ะนั่งได้เลยนะครับสำหรับทีม
เท่าไหร่ผืนเนี้ย
แต่ผืนนี้มันแพงเป็นไหม
น้องสโลป ด้านหลังสุดนะครับ
น่าสีเท่าไหร่
สวัสดีครับ
8,000
พี่ชี้ลายแล้วบอกชื่อหน่อยค่ะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
นะ
บอกเลย
นี่หัก
แก้ไขดอกลำโพงนิดนึง
ดอก
หักมันชื่ออะไรหักอ่ะ
เสียหักไง
เสียหัก
เสียหัก นี่ปลา
อันนี้
อีแวด <laughs> นี่ปลาอีแวด
ปลาอีแวดเนี่ยไม่ใช่ปลาธรรมดาแล้วเนี่ย
ใช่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  ใช่นี่ไอ้เครือวันไอ้นั่นน่ะยกมุกอะยกมุกอะค่ะ
ยกมุก
ยกมุก
ยกมุกกับยกเสาคนละอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่มีมุกมุกยกเสานี่มุก
นี่อะไร
กูด กูดค่ะ
กูดหนูอย่าเพิ่งไปนะอันนี้
ปลานก
ปลานก
นี่เสีย
ค่ะ ผืนนี้เป็นไหมราคา
8,000ค่ะ
และถ้าคนที่เขาสนใจสั่งทอกี่วันได้
โอ้ยนาน <laughs> นานค่ะ
ลดได้ไหมราคากี่เดือนได้อ่ะ
เดือน
เป็นเดือนอะ
ราคาจะประมาณเท่าไหร่คะ
ก็8,000เนี่ยเพราะไหม
พี่บอกชื่อพี่กับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไป
มันแพง หนู
เอาเบอร์หนูเหรอ 096 936 7423
หมู่อะไรคะ
ค่ะ
หมู
หมู่ 4ค่ะ
่
เนี่ย
สี่นี่หมู่บ้านป้าหลงมาเนี่ย หลงชิ้นปิ่งเกลียวอ่ะ
ไม่
หมู่ 4 บ้านใต้ตรงเนี้ยค่ะ
เขาอยู่หมู่ 3
อ๋อหมู่
นี้ต้องขอ
หมู่ 3
สี่
ขอบคุณหลวง
ค่ะ
หมู่เดียวกับคุณอาราม
พ่อเต่างอยนะครับช่าง
ใช
คุณอาราม
่คุณ
ภาพ
ที่ตายไปแล้วอ่ะ
อารามตายไปแล้ว
เจ้าภาพจากจังหวัดลำพูน
หนูบอกชื่อลายหนู
ออนไลน์หนูแล้วแต่จะคิดได้ค่ะอันนี้ดอกบานชื่นค่ะดอก
มาร่วมด้วยช่วยกันเผยแพร่ภาพสวยๆให้กับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ
บานชื่นแล้วข้างล่างเป็นเชิง
ได้ชม
ค่ะ ข้างล่างเป็นเชิงแล้วแต่
กาดวิถีชุมชนคูบัว
ที่ไปทอ
แล้วผืนนี้
เราจะไลฟ์สด
ขึ้นไปทอไป
เท่าไหร่
ด้วย
ค่ะผืนนี้1,500ค่ะ
1,500
ค่ะ
จ้ะขอบคุณนะคะน้องแล้ว
ค่ะ
ร้านอยู่ไหน
เนี่ยค่ะ ซุ้มที่มีเสื้อผ้าผู้ชายห้อยอยู่นะคะ มีกระโปรง
ซุ้มที่เท่าไหร่ซุ้มที่เท่าไหร่
ซุ้มที่49ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะน้องชื่อ
ชื่อผ่องค่ะ
ขอบคุณ เดี๋ยวนะใจเย็น น้องอธิบายผ้าซิ่นหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นสิ้นซิ่วเป็นด้ายปั่น มันจะ
คือได้ปั่นสองสีแล้วจึงจะมาทอทีหลัง
ใช่ใช่เอามาพันก็คือกอเป็นเกลียวเข้ากันนะคะแต่แบบนี้มันจะเป็นสายฝน
ค่ะ
มันจะไม่เป็นลายออกมาแบบนี้
สายฝนต่างกับซิ่วยังไงอ่ะ
ก็ต่างกันตรงที่แบบว่าเราใส่ได้สองหลอดอะ สองหลอดคนละสี
อ๋อสลับกันดำกับเขียวแต่สิ้นซิ่วนี่ปั่นในหลอดเดียวกัน
อยู่ในกระสวยเดียวกันน่ะคือใส่สองหลอดสีเขียวกับสีดำ
อ๋อค่ะ
แต่อันเนี้ยมันจะพันกันไว้แล้ว
ค่ะ
เป็นเกลียวกันไว้แล้ว แล้วก็ใส่แค่หลอดเดียว มันก็จะทอออกมาเป็นลายแบบนี้
อ๋อค่ะ
มันจะเป็นลายในตัวมันเลย เพราะเขาปั่นเกลียวไว้หมดแล้ว
อันนี้สองสีคือเวลาที่เรา อะไรนะทอ
ค่ะมันก็ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกัน
สลับกัน
มันจะอยู่ในกระสวยเดียวกันสอง ทอทีเดียวเลย
อ๋อแต่ไม่ได้ปั่นรวมกันเป็นเส้นเดียว
ใช่ อันนี้ปั่นรวมกัน
เข้าใจเข้าใจ น่าใช้เนาะ ร้านนพวรรณผ้าไทยค่ะ กาดวิถีชุมชนคนคูบัวนะคะ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีไม่ถึง3 กิโลค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุงเหรอ เอ้ย กระโปรงเหรอ
กระโปรงผ้าขาวม้าค่ะผ้าขาวม้าหมักโคน
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้300ค่ะมีกางเกงด้วยกางเกงก็300
ไหนกางเกงหันมาสิคะ
กางเกงเป็นแบบนี้ กางเกง ปูยางนะคะ
ตัว300เหมือนกัน
ใช่ค่ะใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
สวยจังเลยเนาะ จ้ะ
ผู้ชายก็ใส่ได้ถ้าชอบแบบนี้
ขอบคุณนะน้องนะ ตลาดนี้เปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
ตั้งกี่โมงถึงกี่โมงคะ
9:30ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ แต่ส่วนมากจะไม่ถึง
อ๋อเหรอปิดก่อนไม่ค่อยวันนี้ไม่ค่อยมีคนนะ
6 โมง ค่ะ ใช่มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
จ้ะ พาป้าทุนดีมาเจอผ้าผืนหนึ่งนะคะ ใช้ได้หลายโอกาส เช่นงานขาวดำอะค่ะ ผืนนี้เท่าไหร่คะ
ขาย3,500จ้ะ
ขายเท่าไหร่นะ
3,500เป็นผ้าจก
3,500
จ้ะเป็นผ้าจก
พูดดังๆนะ
จ้ะ
สาม
3,500จ้ะเป็นผ้าจก
เป็นผ้าจก อันนี้เป็นด้านในอ่ะเปิดด้านนอกค่ะ
เนี่ยจ้ะขาย3,500ราคาเนี้ยเราขาย3,500
โอเค อันนี้ราคาที่ติดคือ 4,000
จ้ะ 3,000
แต่ถ้าบอกว่าป้าทุนดีแนะนำมาซื้อได้ในราคา 3,500 ค่ะ มีทุกสีทุกลายนะ รู้จักชื่อลายไหมอันนี้ชื่อลายอะไร
อันนี้เขาเรียกเครือวันแต่เขาเรียกว่า นึกไม่ออกแต่รู้ว่าตรงนี้
กูดแล้วอ่ะ
น่าจะใช่
ค่ะ
แล้วถ้าแบบนี้ก็จะเอกลักษณ์คูบัว
อันนี้พี่มีอันนี้
เอกลักษณ์คูบัวลายคอ
เขียวแดงดำนี่ลายขอเหลียว
จ้ะ อันนี้โบราณรุ่นแรก
จ้ะอันนี้ขายเท่าไหร่ดีเนี่ย
นี่500จ้ะ
ยกเปิด
อันนี้ นี่นำบัตร
500จ้ะ
ขอบคุณหนูขอบคุณหนู
หนู add ไลน์ได้เลย
เอกลักษณ์คูบัวรุ่นแรกโบราณจ้ะ
ติดต่อได้ร้านป้าพิษผ้าทอมือนะคะ นี่นางแบบกิตติมศักดิ์เลยค่ะ ที่มาเที่ยวกับป้าทุนดีนะคะ ป้าทุนดีสะสมผ้าไว้เยอะเลยค่ะ ถ้าสนใจติดต่อที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง